สวัสดีครับ ไม้ริมทาง Channel นะครับ วันนี้เราจะมาหาสาเหตุว่าเพราะอะไรทำไม ใบบอนสีของเราถึงมีอาการไหม้แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบในคลิปนี้ได้เลยครับ ก็สาเหตุแรกที่เราสังเกตได้เลยครับ คือหน้าดินเขาแข็งนะฮะ นั่นเท่ากับว่า สารอาหารเขาไม่เพียงพอนะฮะ ดินด้านในเขาน่าจะมีปัญหานะฮะ ให้ทำการรื้อและย้ายกระถางเขานะฮะ เปลี่ยนกระถางเขาให้ใหญ่ขึ้นนะฮะ ให้รากเขาพอที่จะหากินได้นะครับ สังเกตดูนะฮะ ก็คือดินเขาไม่มีสารอาหารนะฮะ แห้ง รากเขาจะ อันนี้คือแบบว่า ดินเขาแน่นเกินไปฮะ สารอาหารเขาเลยไม่พอ ทำให้ ใบ ที่ออกมามีอาการไหม้นะฮะ โอ้ นี่เป็นหัวเขานะ มี หัวเขามีเขี้ยวนะฮะ จริงๆเราสามารถผ่าได้นะฮะ แต่ ผมว่าผมยังไม่ผ่าเขาดีกว่าครับ เลี้ยงเขาไว้ก่อนนะฮะ จากนั้นให้เรา ล้างรากเขาอีกทีนะครับ พอล้างมาก็ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เขามีเขี้ยวนะฮะ จริงๆเราสามารถผ่าออกไปเพื่อที่จะไปขยายพันธุ์เขาได้นะฮะ แต่ว่าผมยังไม่ขยายพันธุ์เขาดีกว่าครับ เก็บไว้ก่อนนะ หัวค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะ ก็สำหรับดินที่ผมใช้ในการ เปลี่ยนกระถางนะฮะ ก็จะมีมะพร้าวสับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดินถุงทั่วไปอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จากนี้ให้เราคนให้เข้ากันนะฮะ ให้ได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นให้ทำการเปลี่ยนกระถางได้เลยครับ โฟมนะครับ เริ่มแรกผมจะลองก้นกระถางด้วยโฟมนะเพื่อเพิ่มอากาศให้กับ ภายในกระถางนะครับ จากนั้นผมจะเพิ่มความชื้นด้วยกากมะพร้าวสับนะครับ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นให้ตามไปด้วยดินที่เราปรุงนะครับ ใส่ให้ได้ประมาณครึ่งกระถางก่อนนะฮะ จากนั้นให้เอาต้น วางลงไปเลยฮะ วางลงไปให้ได้ลักษณะแบบนี้นะฮะ ให้อยู่กึ่งกลางนะครับ ให้วางลงไปให้ได้ลักษณะอยู่กึ่งกลางของกระถางนะครับ จากนั้นใส่ดินไปให้เต็มกระถางครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรารดน้ำเขาได้เลยนะครับ รดน้ำให้ทะลุกระถางนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมหาไม้มาดามเขาด้วยนะครับ กันเขาทิ้งใบนะครับ ก็สำหรับการจัดกระถางก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนการดูแลรักษาก็ให้วางไว้ในที่มีแสงแดดรำไรฮะวางหรือวางไว้ในร่มครับ อย่าให้เจอแดดจังๆนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ต้นเฉาตายได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทิ้งไว้ให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ หากมีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ